สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาส่งงานนะครับ ปืนมือสอดนะครับ ปืนมือสอดจะอยู่ เจ็ดกระบอกนะครับ จะมีลูกซองอยู่หนึ่งกระบอก กระบอกแรกนะครับ ตัวนี้จะติดกล้อง red dot นะครับ ปีกลูกค้าเขาสั่งไว้ที่สามสิบเซนนะครับ ปีก roller นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลอง test ให้ดูเลยนะครับ ลูกค้าบอก test ให้ดูด้วย ติดกล้อง red dot นะครับ เดี๋ยวจัดไกลๆเลยนะครับ นี่นะครับ ประมาณสิบห้าเมตรเลยนะครับ แป๊บนึงนะครับ ขวดน้ำตรง นู่นนะครับ เป็นขวดลิตเตอรีนนะครับ ประมาณสิบห้าเกือบยี่สิบเมตรเลยนะครับ ผมถอยเข้าผมถอยออกมาเยอะมากนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวจะลอง test ให้ดูนะครับ ติดกล้อง red dot นะครับ ปีก สามสิบเซน ไม่พลาดนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ แรงมากนะครับ ก็จะ ปีกสามสิบเซนก็จะใช้ยางสั้นลงอีกนะครับ เดี๋ยวให้ดูดูเป้านะครับ เกือบยี่สิบเมตรเลยนะครับ โอ้นี่นะครับ คาเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูระยะนะครับ แป๊บหนึ่งเส้นก็จะอยู่ที่หกเมตรนะครับ นี่ครับ หกเมตรตรงนี้ สิบสอง สิบสองอยู่ช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับ นี่นะครับโอ้เกือบสิบแปดเมตรนะครับนะครับเมื่อกี้ผมอยู่ตรงนี้ยิงนะครับ ประมาณนี้นะครับสาม สามช่วงของ ของท่อ พี วี ซี นะครับ ตรงนี้นะครับ ถือว่าไกลมากนะครับ แปดเกือบยี่สิบเมตรนะครับ โอเคนะครับผ่านนะครับเทสให้เรียบร้อยนะครับของของพี่สุเทพนะครับ แรงมากนะครับก็จะใช้ยางสั้น อีกนะครับแล้วก็ ยางจะตึงมากนะครับขึ้นยาง ยากเลยตัวนี้ ยางตึงนะครับ นี่นะครับชุดนี้ก็ส่งให้วันนี้นะครับ ติดกล้อง red dot ก็จะ ถ้าบางคนสายตาดีก็ไม่จำเป็นต้องติดนะครับแต่ถ้าบางคนแล้วแต่สายตาของลูกค้านะครับถ้าบางคนสายตาไม่ดีแล้วไม่ค่อยดีเวลามองไกลๆไม่ค่อยเห็นนะครับ ก็แนะนำติดนะครับ ประมาณนี้นะครับ จัดส่งให้วันนี้ทั้งหมดนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะส่งอีกประมาณ เกือบ เกือบจะยี่สิบเลยนะครับพรุ่งนี้นะครับชุดนี้แปดกระบอกก่อนนะครับ เดี๋ยวมาให้ดูท้ายนะครับที่จะขึ้นไว้พรุ่งนี้นะครับ แป๊บนึงนะครับ นี่นะครับชุดนี้นะครับ นี่มันไม้ กับพีนะครับ ลายสวยๆนี่นะครับ ด้านหลังก็มีนะครับ ชุดนี้ก็เก็บเก็บอีกยี่สิบกระบอกนะครับ จะส่งให้พรุ่งนี้นะครับของลูกค้าชุดนี้นะครับ วันนี้เอาไปก่อนแปดกระบอกนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับปืนยิงปลานะครับราคาอยู่ที่ สามพันแปดร้อย นะครับเป็นไม้ท้ายไม้ประดู่นะครับ รางอลูมิเนียมไกเซฟนก แล้วก็ปีก roller นะครับ ลูกค้าต้องการจะเซาะร่อง red dot ก็ได้นะครับสั่งได้นะครับ ไม่บวกเพิ่มนะครับสำหรับลูกค้าจะไปติดกล้อง red dot นะครับ สั่งไม่ได้นะครับ นี่นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรหรือว่า ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ สอง หก สาม สาม แปด นะครับ ไอ ดี ไลน์ หรือเบอร์โทรเบอร์เดียวกันเลยนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ หรือว่าจะทักเข้ามาที่ Facebook ก็ได้นะครับ Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียงนะครับ จะสนใจแบบทรงมือสอดหรือว่าทรงลูกซองนะครับทรงลูกซองก็ประมาณนี้ นี่นะครับ ขอบไกสแตนเลส รางอลูมิเนียมลดน้ำหนักหน้าให้นะ ไกเซฟนกตัวใหม่ทุกตัวนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับช่อง YouTube วิษณุชาวเวียงนะครับสวัสดีครับ